สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Talksi Gamer กับผมนิกครับ และผมบอสครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเส้นทางของเครื่องเกมพกพา ที่เริ่มจากอุปกรณ์เล็กๆ อย่าง Game Watch จนกลายเป็นนวัตกรรมระดับโลกอย่าง Nintendo DS เราจะเล่าให้ฟังว่า Game Watch มันคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ และ Nintendo DS กลายเป็นเครื่องเกมขายดีที่สุดตลอดกาลได้ยังไง ใครที่เป็นแฟนปู่นิน หรือชอบเกมยุค 80 ถึง 2000 นั่งฟังเพลินๆ ได้เลยครับ ก่อนปี 1980 โลกยังไม่มีอะไรที่เรียกว่าเกมพกพาแบบที่เราเข้าใจกันนะครับ มีแค่เกมอาร์เคดที่ต้องไปเล่นตามห้าง หรือไม่ก็เครื่องคอนโซลที่เสียบทีวี แต่มันมีของเล่นอิเล็กทรอนิกส์บางอย่างในยุคนั้น เช่นไซมอนหรือมัตเทลฟุตบอล ที่เริ่มทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย เราเล่นเกมได้โดยไม่ต้องต่อทีวีแล้วนะ แต่พวกนั้นยังไม่ใช่เกมแบบที่เราจะเห็นต่อมา จนกระทั่งวิศวกรของ Nintendo ที่ชื่อว่ากันเพโยโคย เห็นชายคนหนึ่งนั่งกดเครื่องคิดเลขในรถไฟ แล้วเกิดไอเดียว่า ถ้าเราทำเครื่องเล่นเกมเล็กๆ ที่ใส่จอ LCD แบบเครื่องคิดเลข แล้วมีเกมเล่นได้ จะเป็นยังไง และบูม นั่นคือจุดเริ่มของ Game and Watch Game and Watch รุ่นแรกเปิดตัวปี 1980 คือเกมบอลครับ ง่ายๆเลย คือจับลูกบอลไม่ให้ตก ใช้จอ LCD กับเสียงปิ๊บปิ๊บแต่ที่น่าทึ่งคือมันขายดีมาก แถมยังกลายเป็นของเล่นแห่งยุคเลยนะ Nintendo ขาย Game and Watch ไปมากกว่า 43 ล้านเครื่องใน 10 ปี และที่สำคัญคือ Game and Watch เป็นเครื่องแรกที่มี D-pad หรือปุ่มทิศทางที่กลายเป็นมาตรฐานของคอนโทรลเลอร์หลังจากนั้น อีกอย่างคือการแยกซีรีส์ Game and Watch ออกเป็นหลายชุด เช่น Gold Silver Multi Screen Tabletop โดยเฉพาะรุ่น Multi Screen Donkey Kong ที่มีจอพับ 2 จอ และเป็นต้นแบบของ Nintendo DS ที่เราจะพูดถึงต่อไป ต้องบอกว่า Game and Watch คือทั้งเกมและนาฬิกา พกใส่กระเป๋าเสื้อได้ เล่นได้ทุกที่ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกมพกพายุคต่อมา หลังจาก Game and Watch ก็เข้าสู่ยุค Game Boy ปี 1989 ซึ่งเราจะไม่ลงลึกในตอนนี้นะครับ แต่แค่จะบอกว่า Game Boy คือการต่อยอดไอเดียพกพาได้ ให้เล่นหลายเกมได้ด้วยตลับ Game Boy กลายเป็นตำนาน และกันเพโยโคยก็เป็นตำนานเช่นกัน จนกระทั่งเขาออกจาก Nintendo หลังจาก Virtual Boy ล้มเหลว และเสียชีวิตในปี 1997 แต่มรดกของเขายังอยู่ และ Nintendo ไม่เคยหยุดพัฒนาเครื่องพกพาเลย มาถึงช่วงต้นยุค 2000 Sony เตรียมเปิดตัว PSP ซึ่งเป็นเครื่องที่แรงมาก กราฟิกแทบเท่า PS2 ทำให้หลายคนคิดว่า Nintendo คงทำเครื่องที่สเปกจัดเต็มมาต่อก่อน แต่ Nintendo กลับพลิกเกม ด้วยการเปิดตัว Nintendo DS ในปี 2004 ที่ไม่เน้นสเปคเท่า PSP แต่ใช้จุดขายคือ 2 หน้าจอ plus หน้าจอสัมผัส plus ไมโครโฟน plus Wi-Fi คือแบบตอนนั้นงงกันทั้งโลกว่ามันจะไปรอดเหรอ แต่ผลคือไปได้ไกลมากเกินคาด เกมเปิดตัวก็เช่น Super Mario 64 DS Nintendogs WarioWare Touch ที่โชว์ระบบทัชหน้าจอได้เจ๋งมาก ส่วนเกมที่คนพูดถึงเยอะสุดในช่วงแรก ๆ ต้องยกให้ Brain Age หรือหมอคาวาชิมะที่ทำให้เครื่อง DS กลายเป็นของขวัญวันแม่ของญี่ปุ่นเลยนะ ฟีเจอร์ของ DS ในยุคนั้นเรียกได้ว่าล้ำมาก เช่น หน้าจอสัมผัสที่ตอบสนองไวแบบ stylus ไมค์ที่ใช้เป่าหรือพูดในเกมได้ การต่อ Wi-Fi เพื่อแข่งหรือโหลดเกมผ่าน Nintendo Wi-Fi Connection เล่นตลับ Game Boy Advance ได้ด้วย เทียบกับ PSP ที่เล่นวิดีโอ ดูหนัง กราฟิกเทพ แต่ DS เน้นการเล่นแบบใหม่ ซึ่งเหมาะกับผู้เล่นทั่วไปมากกว่า hardcore พอปี 2006 Nintendo ออก DS Lite ที่ดีไซน์สวย บาง เบา และเป็นตัวที่ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูด ยอดขายรวมของ DS ทุกรุ่นทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 154 ล้านเครื่อง กลายเป็นเครื่องเกมพกพาที่ขายดีที่สุดตลอดกาล และอยู่ในอันดับ 2 ของเครื่องเกมทุกประเภท รองจาก PS2 เท่านั้นเอง เกมเด่นๆของ DS เยอะมาก เช่น Pokemon Diamond Pearl The World Ends With You Mario Kart DS Zelda Phantom Hour และอีกเพียบ มันคือยุคที่เกมพกพาไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กผู้ชายอีกต่อไป แต่คือของทุกคนจริง ๆ หลัง DS ก็คือ 3DS New 3DS และสุดท้าย Nintendo Switch แต่หลายคนยังคงรักในดีไซน์ 2 จออยู่เสมอ ปัจจุบัน Nintendo ก็ยังไม่กลับมาใช้จอ 2 จออีกเลยนะครับ หลังจาก Switch ออก บางคนก็ลุ้นว่าอนาคตเราจะได้เห็น DS Revival หรือไม่ ถึงแม้ DS จะไม่มีอีกแล้ว แต่เรายังเห็นอิทธิพลของมันในเกมมือถือ และแนวคิดเล่นได้ทุกที่ สนุกได้ทุกเพศทุกวัยก็ยังอยู่ และนั่นคือเรื่องราวจากจุดเริ่มต้นของ Game and Watch สู่ Nintendo DS เครื่องเกมที่พลิกโลก ใครเคยเล่น DS หรือมี Game and Watch อยู่บ้าน อย่าลืมเม้นบอกพวกเราด้วยนะครับ ว่าเกมไหนในดวงใจของคุณ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ